ครับ สวัสดีครับผมวันนี้ เอารถบิ๊กไบค์มาลดราคาให้อีกคันหนึ่งนะครับ เป็นรุ่น Honda นะครับ อันนี้ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ครับรถทัวริงของ Honda รุ่นนี้ดังมากเมื่อก่อน หลายปีก่อนขายกันเกือบ สองแสน นะครับ ตอนนี้เอามาลดราคาให้รถคันนี้สีดำนะครับ เดิมๆจากห้างเลยนะครับ สภาพเดิมๆ สวยใสนะครับ รถใช้น้อยที่ที่ร้านรถแต่ละคันนี้ซื้อมาเป็นรถใช้น้อยหมดนะครับ ให้ดูเครื่องนะครับ ยังใสๆอยู่เลยครับ เครื่องมีของแต่งนะครับ หลายหมื่นบาทนะมีกล่องมีไฟส่องทาง มีชิว มีการ์ดแฮนด์ มีท่อแต่งนะครับ ท่อแต่งเสียงดีมากเลยครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดู เดิมๆนะครับคันนี้ก็มีของแต่งขึ้นมานิดหนึ่ง เครื่องเดิมยางก็ยังดีเลยนะครับ ยางดี มีกล่องท้าย กล่องท้ายให้ ป้ายกทม ป้ายทะเบียนสวยด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเอามาลดราคาให้ในช่วงปีใหม่นี้ รถแต่ละคันที่ร้านเราขายนี่เป็นรถที่คัดมาแล้วคัดมาอีกนะครับ ไม่ได้ซื้อพวกรถชนอะไรไม่มีนะครับ รับประกันไม่มีชนหนัก น้ำท่วมเรารับซื้อคืนหมดเลยนะครับ รถมีปัญหาการโอนเราก็รับซื้อคืนนะครับ รับประกันให้โอนได้แน่นอน เครื่องยังใสๆอยู่เลยนะครับ ให้ดู ซูมเข้าไปให้ดูใกล้ๆเลยครับผมถังก็สวยๆไม่เคยล้มไม่เคยชน ไม่เคยแปะเลยนะครับคันนี้ไม่มีรอยอะไรเลย แล้วมีกันชนให้ด้วยแฮนด์ก็เดิม เดี๋ยวจะให้ดูใหม่นะครับ เดี๋ยวดูไฟหน้าดูชิวหน้าแต่งรถสวยเดิมจอดไม่ค่อยได้ใช้ รถบ้านนะครับ ไม่ค่อยได้ออกทริปซื้อมา ยางหน้าก็ยังดีอยู่สภาพครับ เครื่องแล้วถ่ายตรงหม้อน้ำให้ดูเลยนะครับ สวยใสไฟสปอตไลท์ครับผมอ้าวเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับผมอ้าวขอสตาร์ทเครื่องหน่อยเนี่ยเสียงท่อก็หึ่มแต่ไม่ได้ว่าดังมากนะครับ อันนี้ผ่านนะขี่ในเมืองได้นะครับตำรวจไม่จับนะครับ เสียงนี้มาตรฐานนะครับ เดี๋ยวเบิ้ลเครื่องให้ฟังนะครับไม่ไม่ต้องกดตรงนี้ก่อน สองหมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบหก เห็นนะครับ ครับผม กุญแจ สำรอง ฟังอีกทีนะครับ อ่าตอนนี้เอามาลดราคานะครับจากราคา เก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ขายเมื่อเดือนก่อนนะครับ วันนี้มาลดราคาปีใหม่ให้เหลือ เก้าหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ ใครสนใจรีบโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด ห้า เก้า เก้า ห้า นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ